ทอม อิสราโพสต์ความในใจเผยสาเหตุที่ต้องออกจากวง
คริส พีรวัสเปิดใจหลังเจอดราม่าเหยียดเพศและเชื้อชาติ
รถเมล์ คะนึงนิจลงรูปคู่เปิดตัวหนุ่มหวานใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหญิงและนิวในเช้าวันนี้นะคะกับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม ช่องทางนะคะ True Insight เอช ดี True for You และ True ไอ ดี ค่ะ
ทำไมพอมองไปเห็นแบบเหลือบๆ เอ๊ะทำไมมีหญิงสองคน
นั่นน่ะสิก็เลยเห็นว่าทำไมมีนิวสองคนเหมือนกัน
<laughs> ดูผมหน้าม้าบางๆของนิว
ใช่นะคะ เป็นหน้าม้าปังปอนนะคะ จะมีแค่สามเส้นเล็กๆมีเป็นพิธีแต่นี่เป็นปังปอนที่เหี่ยวแล้ว
ปังปอนเขาขึ้นข้างบนนะ น่ารักน่ารักแบวๆนิดหนึ่งนะคะมาเริ่มต้นจากข่าวของใครดีเอ่ย
อืมค่ะ นี่เลยคุณทอม อิสราดีกว่า
โอ้โห ด้วยความที่ว่าอยู่ดีๆอ่ะ Facebook ของ Room สามสิบเก้า อ่ะที่ตอนแรกต่างคนเขาต่างแยกย้ายมันก็เหมือนปิดไปไกลๆแหละแต่อยู่ดีๆมีคนโพสต์ว่า
อืม ค่ะ
How are you ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
อืม ค่ะ
มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะคะ ติดตามกันค่ะ
เมื่อเช้ามืดเปิดข่าวดู อ๋อ ยาวเหมือนกัน
ยาวมากอ่ะสำหรับ Room สามสิบเก้า นะคะ คือมีการแชร์งานโชว์ของวงในคอนเสิร์ตหนึ่งก็คือเป็นเมดเล่เพลง อยากรู้แต่ไม่อยากถามเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ เพื่อนสนิทแล้วก็พร้อมแคปชั่น How are you หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยก็แยกวงกันไปนานแล้วแล้วเนี่ยใครเป็นคนโพสต์ มีความต้องการจะสื่ออะไรหรือไม่ ซึ่งก่อนหลังจากนั้นนะคะก็มีการโพสต์อีกครั้งโดยทอมเป็นคนโพสต์เลยล่ะบอกว่าผมคงไม่ได้อยากโพสต์เพื่อต้องการกระแสอะไรครับ ผมเองปล่อยเพจเอาไว้นิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้ปิด เพื่อเผื่อที่วันหนึ่งผมรู้สึกดีและลืมเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีไปแล้ว จะได้กลับมาดูแล้วก็รื้อฟื้นความทรงจำดีๆกลับมาแทน แต่ก็ยังเห็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าเพจนี้มีการ active ด้วยการโพสต์และแชร์งานต่างๆ โดยที่ผมไม่ทราบ จนทำให้ใครหลายๆคนมองว่าเราอยากมีกระแสหรือเปล่า หรือทำไมไม่ move on กันสักทีก็ต้องขอโทษด้วย
จากนั้นทางด้านคุณทอมเองเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตัวเองนะคะ โดยเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจแยกวงเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เขาโพสต์ว่าผมเคยคิดว่าจะไม่พูดเรื่องนี้เพราะไม่อยากจะเสียใจอีกแล้ว ไม่อยากให้ใครต้องแบ่งฝั่งเลือกฝ่าย และก็ไม่เคยคิดว่าการว่าร้ายใครมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ผมยิ่งเงียบ มันกลายเป็นเรื่องที่วนลูปอยู่อยู่ข้างในใจนะคะ แล้วก็มันก็กัดกินความรู้สึกผมอยู่ทุกวัน และไม่มีความสุขเลย หลายๆ คนอาจจะมองการที่ผมเดินออกมาจากตรงนี้ เพราะว่าผมต้องการชื่อเสียง ต้องการเงินที่มากกว่า แต่สิ่งที่ผมอยากได้ในเวลานั้นคือความรัก และกำลังใจจากเพื่อนในวันที่พ่อทอมป่วย ต้องแอดมิดด้วยมะเร็งระยะสุดท้าย ผมเริ่มสับสนกับสิ่งที่พี่ๆคนรอบข้าง และผู้ใหญ่บอกให้ผมไปอยู่กับพ่อก่อน แทนที่จะเป็นสองคนที่เรารักและสนิทมากที่สุด ตลอดเวลาที่ผมต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด จนแสดงเสร็จและลงจากเวทีก็รีบกลับไปหาพ่อ ผมยังไม่เคยได้ยินคำปลอบใจ หรือถามถึงพ่อเลย ผมมาคิดดูแล้วว่าถ้าผมถามพ่อ พ่อเองก็คงเลือกให้ผมกลับไปทำงานอยู่ดี ซึ่งทุกวันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกไม่เสียดายที่ทำทุกวันอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว และคำว่าทิ้งเพื่อนไม่เคยอยู่ในความคิดเลย ผมเจ็บมากทุกครั้งที่ได้ยิน เสียใจมากทุกครั้งที่ได้อ่าน และผมเจ็บมากเพราะผมรักพวกเขามาก ผมก็เลยเสียใจมาก การตัดสินใจครั้งนี้เพราะผมอยากใช้เวลาดูแลแม่ที่เหลืออยู่คนเดียว และผมคงไม่สามารถแบกความเสียใจนี้เพื่อไปทำงานต่อด้วยได้ ขอโทษทุกคนจริงๆครับ
ล่าสุดนะคะ แว่นใหญ่อดีตสมาชิกวง Room สามสิบเก้า อีกคนก็ออกมาโพสต์ชี้แจง ระบุขอโทษนะคะ ทอมแล้วก็ทุกคนที่โพสต์คลิป Cover Night เมื่อเช้ามืดนี้ คือมันเป็นเพลงที่ suggestion ขึ้นมา และผมก็กดฟังหลังจากที่นั่งฟังเพลงอื่นๆ ก็เลยคิดถึงบรรยากาศเดิมๆ คิดว่าแฟนเพลง Room สามสิบเก้า น่าจะคิดถึง ซึ่งผมก็เป็นคนโพสต์เองโดยใส่แคปชั่นว่า How are you โดยหวังใจว่าแฟนๆเนี่ยจะยังคิดถึงวงอยู่ อยากถามว่าทุกคนสบายดีไหม โดยไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ แต่ผมคงไม่ได้คิดไตร่ตรองว่าจะทำให้เกิดความไม่สบายใจกับทอมและแฟนเพลงทุกท่าน ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาที่ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องการดราม่าอะไรครับ ทุกวันนี้ตั้งใจทำงาน ก็ขอประกาศเลยว่าจะไม่แตะต้องพื้นที่ Facebook Page ที่เป็นของวง Room สามสิบเก้า อีกต่อไป กราบขอโทษทอมและทุกๆคนที่ทำให้ไม่สบายใจด้วยครับ
คงไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหร่อก
ใช แต่เอาจริงๆนะเราเป็นอีกหนึ่งคนที่คิดถึงบรรยากาศของ Room สามสิบเก้า นะ
ใช่เห็นตั้งแต่เขา
อืม
cover ใน YouTube อย่างเงี้ย
ใช่เนอะก็เอานะต่างคนต่างมีแบบว่าเส้นทางชีวิตนะคะ
นะคะ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเป็นแฟนคลับของทั้งสามคนต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะแยกกันเนอะ
อืม ใช่แล้วนะคะ มากันที่ประเด็นนี้ดีกว่านะคะสำหรับคุณต้นอาชหลายๆคนก็ลุ้นว่าเมื่อไรหัวใจจะกลับมาเป็นสีชมพูสักที
อือหือ เหมือนแต้วเขา move on ไปแล้วอืม
ใช่แล้วไม่รู้คุณต้นยังมูฟเป็นวงกลมอยู่หรือเปล่าแต่ล่าสุดเหมือนว่าจะมีสาวคนหนึ่งที่เข้ามาเอี่ยวนะคะคุณอร
<laughs>
พัทธ์ธีรานั่นเองแต่ว่าออกมาตอบแล้วว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงค่ะ จะใช่สาวคนใหม่หรือไม่นะคะดูเหมือนว่าหัวใจของหนุ่มต้นอาชอดีตแฟนหนุ่มของสาวแต้วณฐพรจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ลงใน Instagram ขณะพาสาวสวยคนหนึ่งไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสด้วยกันซึ่งสาวคนดังกล่าวไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นอร พัทธ์ธีราดีเจและนักแสดงสาวนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะเธอเองก็ได้เผยสัมภาษณ์นะคะของของสาวออนเองก็เฉลยเลยบอกว่าเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้นโดยต้นและออนเนี่ยทำงานดีเจด้วยกันมาหลายปีมีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันก็เล่นยิมออกกำลังกายที่เดียวกันด้วยเมื่อวานนี้ว่างตรงกันพอดีก็เลยชวนกันไปออกกำลังกายพร้อมกันหยอกล้อกันเป็นปกติหลังตกเป็นข่าวก็ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้พูดคุยกับต้นแล้วเหมือนกันก็แซวๆกันยืนยันความสัมพันธ์เป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้นค่ะ ก็ยังไม่ใช่สาวตัวจริง
ใช่ แต่ก็ไม่แน่นะ ความผูกพันใกล้ชิดสนิทสนมอะไรแบบนี้คนก็เดาไปก่อน
อืมค่ะ
อืม นะคะ มากันที่คนนี้ดีกว่าที่แน่นอนแล้ว คือจริงๆอ่ะถ้าเราติดตามเขานะ ก็จะรู้ว่าเธอมีแฟนแหละ แต่ไม่เคยเปิดตัว
ค่ะ อืม
สำหรับน้องเมย์นะคะ รถเมล์ คะนึงนิจนั่นเอง ตอนนี้อาจจะนึกครึ้มอกครึ้มใจไง
ค่ะ
อยู่ดีก็โพสต์รูปเลย
หรือจะมีข่าวดีหรือเปล่า
น่าจะนะ เพราะเห็นว่าพิธีกรที่จัดรายการกับเธอนี่แซวกันอยู่บ่อยๆอืม
อืม
เป็นสาวสวยลุคเรียบร้อยที่หลายคนถามไถ่ถึงเรื่องความรักกันหนักมาก สำหรับสาวรถเมล์ คะนึงนิจนะคะ แม้เจ้าตัวจะออกมาเผยใจว่ากำลังดูใจอยู่กับหนุ่มคนหนึ่งอยู่ความรักราบรื่นไม่มีปัญหา แถมยังได้เจอครอบครัวของกันและกันแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังไม่เคยหวานออกสื่อหรือโพสต์ภาพลงตามโซเชียลให้เห็นหน้าค่าตาว่าหนุ่มคนนั้นคือใคร แต่ล่าสุดค่ะเธอโพสต์รูปคู่ลง Instagram นะคะ พร้อมด้วยแคปชั่นแบบไม่ต้องบรรยายอะไร เพราะเป็นรูปหัวใจสีแดงค่ะ
อืมนะคะแซ่บทีเดียวนะคะงานนี้เพื่อนๆในวงการก็พากันเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยค่ะทั้งพิธีกรสาวกะละแมพัชรศรีที่เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าน่ะ ส่วนสาวสวยวุ้นวุ้นเส้นวิริฒิพานะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่า sweet ค่ะด้านนักร้องพระเอกลิเกเงินล้านเอชัยยาเข้ามาแซวสั้นๆแต่ว่าชวนเขินนะคะบอกว่าฮันแน่ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆพากันเข้ามาแจกหัวใจกันเพียบแถมที่ฟินสุดๆก็น่าจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนสาวของรถเมย์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักตัดชุดรอแล้วเพื่อนก็นานๆทีนะคะจะใจอ่อนโชว์ภาพคู่แบบนี้แฟนๆก็จะฟินแบบนี้แหละค่ะ
อืม น่ารักนะคะ ก็เป็นความรักที่แบบว่าน่าจะมั่นคงแหละ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวหวือหวานะคะ
ใช่
แล้วก็มาเปรี้ยงเลย น่าจะมีข่าวดี
ใช่
อืม
นะคะพูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่กระทบไปนะคะหลายๆกองถ่ายก็ยุติการถ่ายทำไปแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
ล่าสุดค่ะ Jurassic World ก็กลับมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตอนนี้นอกจากโรงหนังจะเริ่มกลับมาให้บริการได้อีกครั้งแล้วกองถ่ายหนังบางเรื่องก็กลับมาถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่พักกองไปเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า มานานหลายเดือนค่ะ โดยล่าสุดคริสแพรตและไบรซ์ดาลัสโฮเวิร์ดนะคะสองนักแสดงนำของภาคต่อหนังไดโนเสาร์ยอดฮิตเรื่อง Jurassic World Dominion ก็ได้กลับไปเข้าฉากถ่ายทำต่อที่ประเทศอังกฤษแล้วค่ะ กองถ่ายหนัง Jurassic World Dominion นั้นได้พักการถ่ายทำไปราวๆหนึ่งเดือน เพราะว่าถูกพิษโควิดเล่นงานเหมือนกับกองถ่ายหนังเรื่องอื่นๆทั่วโลก แต่กองถ่ายภาคต่อของหนังไดโนเสาร์เรื่องนี้ ยังไม่ถือว่าพักกองถ่ายนานนักค่ะ เนื่องจากกองถ่ายหนังส่วนใหญ่พักกองไปนานมากกว่า สอง เดือน และบางเรื่องนานเกือบ สาม เดือน จนถึงในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกลับไปถ่ายทำต่อได้ค่ะ
ทางด้านค่ายหนัง Universal นะคะทุ่มเงินเป็นจำนวนถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับกองถ่าย เพื่อที่จะทำให้ได้มั่นใจว่าไม่มีการจะไม่มีการติดเชื้อไวรัสร้ายในกองถ่ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนักแสดงรวมถึงทีมงานทุกคนจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อน และต้องมีผลออกมาแบบไม่มีเชื้อเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์เข้ากองถ่ายได้
แฟนๆสบายใจได้อาจจะได้ดูเร็วเหมือนเดิม
ใช่ อาจจะเพราะว่าเขา
ค่ะ
location เขาอะไม่ได้อยู่ในเมือง
อืม
ไม่ได้อยู่ในแบบสถานที่แออัดหรือเปล่าไงมันก็เลยมีโอกาสถ่ายได้ก่อน
ค่ะ นั่นน่ะสิ อืม
อืม
นะคะ
มาดูนี่ดีกว่าชีวิตคนรวย
จริง
เนาะ
อยากจะทำแบบนี้บ้าง
ไอ้ท่าแบบนี้คืออะไรคะ
คนรวยค่ะ
<laughs> นี่คือท่าคนรวยเหรอ
<laughs> ถ้าคนรวยเชิดได้ <laughs> คล้ายๆ
อ๋อ อ๋อ โอเค คน
เออที่คอ
คนนี้ก็คือ Robbie Williams นั่นเองนะคะ
อ่ะ <laughs> ค่ะ
คือวันหนึ่งเห็นเซอร์เอลตันจอห์นมีรถเยอะ
อืม
บ้านก็อยากจะต้องมีของตกแต่งเป็นรถบ้าง
ค่ะ
ซื้อทีเดียวห้าคันเลยละจ้า ทั้งๆที่ตัวเองขับรถไม่เป็น
ใบขับขี่ก็ไม่มี อยากขับก็ไม่ได้อยากขับแค่อยากถ่ายรูปเฉยๆ
<laughs> ชีวิตคนรวยอ่ะ โอ้เช่าไหม
อืม แนะนำว่าให้ซื้อ ซี จี ไปกินสกิน
<laughs> Robbie Williams เผยว่าเมื่อนานมาแล้วเขาเคยจ่ายเงิน หนึ่ง ล้านปอนด์หรือประมาณ สามสิบล้านเก้าแสนบาทนะคะ เกือบ สามสิบเอ็ด ล้านภายในวันเดียว เพื่อซื้อรถหรูหลายคัน ทั้งๆที่ตัวเองขับรถไม่เป็นเลยด้วยซ้ำไป โดยป๊อปสตาร์หนุ่มวัย สี่สิบหก ปี เผยถึงสาเหตุที่ทำให้เขาจ่ายเงินซื้อรถหรูมาเก็บสะสมทั้งๆที่ขับรถไม่เป็น บอกว่ามาจากการที่ได้เห็นโรงรถของเซอร์เอลตันจอห์นที่เต็มไปด้วยรถหรูมากมาย อย่าง Ferrari Aston Martin แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ
Robbie Williams เองอยากจะมีรูปสวยๆเก็บไว้ในบ้านเหมือนเอลตันจอห์นบ้าง เขาก็เลยจ่ายเงินซื้อรถหรูจำนวน ห้า คัน ซึ่งมีราคาคันละประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์มาเก็บไว้ที่บ้าน และเมื่อเวลาผ่านไปก็มาคิดได้ว่า เอ๊นี่เราจะซื้อรถมาเก็บไว้ที่บ้านให้มันรกทำไมเนี่ย อืม นะคะ Robbie Williams เองก็เลยตัดสินใจขายรถที่ซื้อมาออกจากบ้านไปทั้งหมด ในส่วนของเรื่องของการขับรถนั้น Robbie Williams เองก็ยอมรับว่าเขาไม่เคยมีไม่มีใบขับขี่ แล้วก็ไม่เคยเรียนขับรถ แล้วก็ขับรถไม่เป็นด้วย เนื่องจากเขาไม่มีความสนใจในเรื่องของการขับรถเลยค่ะ เก๋ไก๋
เพราะฉะนั้นภาพที่โพสต์แบบขับรถอยู่เปิดประทุนลวงอ่ะ
อืม <laughs> ล้วนแล้วแต่เป็นภาพนิ่ง
เออมายาแต่ก็นะ
เออถ้าสมมติว่าขับได้จะเป็นรถบังคับ
<laughs> แหมก็ชีวิตคนรวยแหละเนอะแต่อย่าเอาอย่างนะคะ
ค่ะ
เพราะสุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องออกมาบ่นเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่นะคะ
อืม
ส่วนช่วงหน้ามีดราม่าทวิตแตกมาฝากกันเลยนะคะสำหรับหนุ่มคริส พีรวัสออกมาเปิดใจ หลังเจอดราม่าเหยียดเพศและเหยียดเชื้อชาติค่ะ
อืมกลับมากันนะคะกับ Good Morning Inside ค่ะ
ใช่แล้วนะคะกับดราม่าที่ต้องบอกว่า Twitter เนี่ยร้อนแรงทีเดียวนะคะสำหรับประเด็นหนุ่มคริส พีรวัสเพราะว่าออกมาเปิดใจหลังจากมีคนไปขุดคุยคลิป แล้วก็ไปเจอที่เจ้าตัวเคยพูด
อือหือ มันคือคลิปเก่าใช่ไหม
ใช่หลายปีมาแล้วด้วยนะคะ
อืม
จะเป็นการพูดถึงเรื่องการเหยียดเพศอะไรแบบนี้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
อือหือ ค่ะ
ต้องไปฟังเจ้าตัวค่ะ เป็นประเด็นร้อนสนั่น Twitter เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับหนุ่มคริส พีรวัสนะคะ ถูกขุดคลิปหัวร้อนขณะไลฟ์สด แล้วก็ถูกแฟนคลับถามว่าเป็นเกย์หรือเปล่า แต่เจ้าตัวตอบกลับด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนถูกชาวเน็ตทวงถาม ว่าแจ้งเกิดจากซีรีส์วายแต่ทำไมถึงไม่ให้เกียรติ และมองว่าเป็นการเหยียดเพศด้วยค่ะ แถมยังมีคอมเมนต์เหยียดชาวลาว แล้วก็นำเรื่องข่มขืนมาล้อเล่น สนุกสนานกับคู่จิ้นอย่างหนุ่มสิงโตปราชญา ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมเปิดใจถึงประเด็นดราม่าดังนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ผมทำขึ้นมาเอง ไม่ว่ามันจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมทำ แล้วก็ตัวผมทำผิดเองจริงๆนะครับผมต้อง ขอโทษทุกๆคนจริงๆนะครับผมขอโทษจริงๆครับขอโทษที่ต้องเสียเวลามากันในวันนี้ด้วยนะครับ ครับ
คลิปอันนี้มันเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วคะพี่คริสลูกกี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบเกือบสี่ปีได้ครับใช่ครับเกือบเกือบสี่ปีได้ครับ
พี่ขอย้อนถึงเรื่องคลิปก่อนที่มีคำพูดที่เหมือนเราไปพาดพิงเพศที่สามอืมคือตอนนั้นเหตุการณ์มันคือยังไงอะคะ
ครับ เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ไลฟ์อยู่กับพี่สิงโตนะครับแล้วก็เหมือนมีการแซวกันใช่ครับช่วงนั้นคือช่วงนั้นต้องยอมรับจริงว่าเพื่อนๆผมชอบแซวหรืออะไรเงี้ยด้วยครับผมเลยตอบด้วยความคิดน้อยครับไม่รู้กาลเทศะจริงๆนะครับคือผมผิดที่ผิดเวลาและไม่ควรใช้คำนั้นจริงๆนะครับคือจริงผมสามารถเลือกใช้คำพูดที่ดีกว่านั้นได้ในการตอบแต่ว่าผมดันขาดสติและไม่รู้กาลเทศะอย่างจริงจังนะครับซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องนั้นปุ๊บเนี่ย ผมได้รับการตักเตือนได้รับความเข้าใจทันทีนะครับผมได้รับบทเรียนเต็มที่จริงๆนะครับผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า หลายๆประโยคที่ทุกๆคนได้กล่าวตักเตือนผมในทวิตนั้นนะครับ วันที่เกิดเรื่องวันนั้นที่ผ่านมาเป็นปีแล้วครับประโยคพวกนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับ แล้วผมก็ซึมซับอย่างจริงใจจริงๆนะครับผมผมผมรู้สึกผิดหวังกับตัวเองจริงๆนะครับผมละอายใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและผมมั่นใจจริงๆนะครับว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมไม่พูดมันอีกเลย ไม่พูดแม้แต่คำนั้นคำว่าพ่องนะครับผมผมไม่เอาไปบวกกับคำไหนเลยด้วยซ้ำผมไม่พูดมันอีกแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ผมเห็นในหลายๆคนบอกกับผมว่า ผมไม่ภูมิใจในสิ่งที่ผมเกิดมาเลย ซึ่งณตอนที่เกิดเรื่องเมื่อเป็นปีแล้วนะครับประโยคนี้ก็มีเหมือนกันครับซึ่งณตอนนั้นผมเสียใจมากๆครับแต่ผมอยากจะบอกว่าความเสียใจของผมคือผมเสียใจกับตัวเองนะที่ผมพูดออกไปโดยที่ผมมีมีนิ่งแบบหนึ่งแต่เราดันขาดสติและเราลืมคิดว่าเฮ้ยคนอื่นน่ะ เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณหรอกนะ บางทีอาจจะไม่ได้มีใครคิดเหมือนเราเพราะฉะนั้นตั้งตรงนี้ผมผมผิดจริงๆครับผมขอโทษจริงๆครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมสัญญาจริงๆครับ และจริงๆแล้วตั้งแต่นั้นมาจนวันนี้ผมก็ไม่เคยพูด ผมไม่เคยล้อเล่นอีก ผมมีสติกับมันมากขึ้นจริงๆนะครับ ผมจะไม่เล่นและจะไม่พูดอะไรแบบนี้อีกเลยครับจนวันนั้นจนวันนี้แต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนอีกนิดนึงว่า ความผิดก็คือความผิดครับผมยินดีที่จะขอโทษทุกครั้ง ที่ทุกคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาผมผมยินดีมากๆครับ
มันเป็นเรื่องของความอ่อน
แสดงว่าณวันนั้นเราก็ได้รับการตักเตือนแล้วก็ลงโทษไปแล้ว
ใช่ครับผมได้รับการลงโทษ เต็มเต็มเต็มครับ
มันเป็นเรื่องของการอ่อนประสบการณ์เราด้วยปะคะคิดในช่วงแรกที่เราแบบหลงระเริงกับการคำพูดเราในช่วงนั้นอะไรเงี้ยลูก
สิ่งที่คน
ผมว่า ผมโตแล้วครับ แต่ผมขาดสติ คือ อาจจะ มีกาลเทศะที่ไม่ดีพอ อาจจะไม่รู้จัก ไม่รู้จักเวลาด้วยเล่นเล่นไม่รู้จักเวลาคือผมพูดจริงนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมานานจะรู้ว่า คือผมมาเป็นคนที่พอเราสนุกกับการทำงานหรือว่าเราเล่นอะไรเงี้ยครับบางทีเราคิดน้อยซึ่งหลังจากนั้นมาผมจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก ผมจะพยายามคิดให้เยอะขึ้นจริงๆครับใช่ครับ
เอาจริงๆนะแฟนๆส่วนใหญ่ก็ยอมรับแล้วก็ให้อภัยนะคะยอมน้อมรับคำขอโทษนั้นเพราะจริงๆแล้วอ่ะใครจะรู้ว่าคลิปอันนึงที่เราเคยแบบพูดไว้แบบไม่ตั้งใจอ่ะ
อืม ค่ะ ใช่ อืม
มันจะถูกขุดแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วนะคะซึ่งบางคนก็มีการคอมเมนต์บอกว่าจริงๆคนที่เข้าไปถามเนี่ยก็ถามไม่ดีด้วยอะไรแบบนี้เลยทำให้เขาอาจจะโมโห
อืม เหมือนไปยั่วยุอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะเนาะเข้ามาที่โบเมลดาดีกว่านะคะตอนนี้ย้ายค่ายมาซบฝั่งวิกสามแทนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
อืมนะคะ
เป็นอีกหนึ่งข่าวที่แฟนๆคอละครมักจะให้ความสนใจกับการขยับขยายย้ายช่องย้ายค่ายสำหรับคนบันเทิงล่าสุดก็ทำเอาเซอร์ไพรส์นะคะเมื่อช่องดังฝั่งวิกน้อยสีประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ที่มีรายชื่อของนางเอกหน้าหวานอย่างโบเมลดาเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญางานนี้แฟนๆก็เลยทั้งตกใจและดีใจรอลุ้นกันยกใหญ่ว่าสาวโบจะได้ลงจอละครเรื่องไหนและจะประกบคู่กับพระเอกคนใดก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ส่วนอีกสามนักแสดงที่งานนี้ขอต่อสัญญายืนยันว่าจะอยู่บ้านหลังเดิมนะคะอย่างนางเอกเบลล่ารานีพระเอกสุดหล่อมาริโอมาเรอร์และนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณป๋อณัฐวุฒิที่เปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะว่าตอนเซ็นสัญญารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วช่องสามเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นครั้งนี้เซ็นต่อไปอีกหกปี ถือว่าเราเดินทางมาด้วยกันบนเส้นทางชีวิตการแสดง มีความสุขความสบายใจก็คงไม่ไปไหนแล้ว จะอยู่กับช่องสามไปยาวๆ ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงที่หมดสัญญาและขอผันตัวไปเป็นอิสระนั่นก็คือพระเอกเคนภูมิภูมิ งานนี้หนุ่มเคนจะไปซบอกค่ายไหนต้องติดตามต่อไปค่ะ
อืมบางคนก็คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะไรแบบนี้ก็มีแต่บางคนพอย้ายมาแล้วรุ่งมากๆก็มีเหมือนชมพู่อารยาตั้งแต่สมัยแรกเลยอะ
ค่ะ อืม ใช่
เนอะ
นะคะเดี๋ยวต้องติดตามผลงานต่อไป
ค่ะ
นะคะ มากันที่หนุ่มบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของการช่วยเหลือคนนี้อันดับหนึ่งเลย
อือหือ
และก็มักจะโดนมิจฉาชีพออกมาปลอมแปลง Facebook อยู่เรื่อยๆล่าสุดโดนอีกแล้วแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิ
ยกให้เป็นเจ้าพ่อในด้านช่วยเหลือสังคมเลยค่ะ สำหรับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ที่มักจะเห็นลงทั้งแรงกายแรงใจและสมทบทุนช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในสังคมอย่างเต็มที่ แต่ล่าสุดจู่ๆก็งานเข้าเพราะว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีปลอมแปลง Facebook โดยใช้รูปของตนและไทยเอกพันธ์พร้อมใช้ชื่อในการอ้างตัวโดยเปิด Facebook เป็นกลุ่มสาธารณะให้ผู้ติดตามสามารถโอนเงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ แล้วก็มีการหลอกลวงชาวบ้านว่าจะไปแจกเงิน แต่พอถึงเวลาก็ไม่ไปตามที่กล่าวไว้ด้วย ทำให้มีประชาชนมารอเป็นจำนวนมาก และทำให้ตนเสียชื่อเสียงค่ะ
เจ้าตัวก็เลยหอบหลักฐานขึ้นโรงพักเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะซึ่งบินเล่าว่าตนกำลังไปซื้อผักผลไม้ที่ตลาดไทยเพื่อไปแจกให้ลิงที่ลพบุรีแต่ระหว่างที่เลือกซื้ออยู่นั้นกลุ่ม Facebook ก็เด้งขึ้นมาพบว่ามีการโพสต์ข้อความว่าใครอยากได้เงิน สองพัน บาทให้ส่งเลขที่บัญชีมาตนเลยให้ลูกน้องรีบเช็คปรากฏว่าไม่เกี่ยวข้องกับทีมงานจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ
พร้อมกับเผยอีกนะคะว่ามิจฉาชีพได้เปิดเพจขึ้นมาเนี่ยสองเพจเลย อีกเพจหนึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าหมื่น คน มีผู้เสียหายที่โอนเงินเข้ามาเยอะมาก ตนเองก็ไม่อยากจะให้คนหลงเชื่อ เลยอยากจะเอาผิดให้ถึงที่สุด และฝากไปถึงคนที่ทำแบบนี้ว่าการกระทำแบบนี้นั้นมันไม่ดี ตนมาทำตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่คุณมาทำเพื่อหวังผลประโยชน์มากกว่าค่ะ คนที่ทำแบบนี้นะมันแย่จริงๆนะ
อืมเนาะ
อืม
ติดตามข่าวของเราเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์กันมาค่ะ at truevisions นะคะ รวมถึง Facebook YouTube แล้วก็อีเมลด้วยค่ะ
แล้วก็ True ไอ ดี นะคะ ไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ มีหนัง มีซีพิเศษเพียบเลยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ